Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดส้นเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย 1,000
สวัสดีค่ะพบกับยิน Breyton Sure และรายการรถแซ่บเว่อร์ค่ะ วันนี้นะคะยินมาแนะนำสำหรับใครที่ชอบขับรถชอบความสนุก ถูกใจคันนี้เป็นแน่นอนค่ะ กับ BMW 220i Gran Coupe M Sport F44 คันนี้เป็นปี 22 แท้ เลขไมล์น้อยมาก ๆ เพียงแค่ 26,000 โลเท่านั้น กับราคาสุดพิเศษที่ Breyton Sure ตั้งไว้ 1,359,000 บาทเท่านั้นค่ะ ดีไซน์ด้านหน้าของคันนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าไตคู่ ได้โลโก้ BMW แบบครบรอบ 50 ปีของ BMW ไฟหน้าเป็นแบบ BMW LED ชุดแต่งกันชนหน้าหลังเป็น M Aerodynamic พร้อมกับล้อแม็กอลลอยขนาด 18 นิ้ว ลาย Double Spoke ค่ะ interior ภายในห้องโดยสารตกแต่งมาพร้อมกับวัสดุอลูมิเนียมบอสตันทั้งหมดเลย มาพร้อมกับเบาะแบบ sport seat สีแดง ให้ความสปอร์ตอย่างลงตัวมาก ๆ เลยค่ะ เบาะไฟฟ้าสามารถ memory ได้ถึง 2 ตำแหน่ง พร้อมกับพวงมาลัย M Sport แบบ 3 ก้าน ระบบหน้าจอ BMW Light Cockpit Professional มาพร้อมกับชุดมาตรวัดที่สามารถดู Navigator ในตัวได้ แล้วก็ดูเลขไมล์ได้ ดูอัตราสิ้นเปลืองของน้ำมันได้ คันนี้เรียกได้ว่าฟังก์ชันให้มาแบบจัดเต็ม พร้อมกับหน้าจอกลางที่มาพร้อมกับระบบทัชสกรีน สามารถรองรับการเชื่อมต่อไร้สายบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto และที่สำคัญคันนี้สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน แอป BMW App เพื่อสั่งงานด้วยเสียงและมือนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าฟังก์ชันจัดเต็มให้มาแบบครบมาก ๆ เลยค่ะ แอร์สามารถปรับอิสระได้ซ้ายขวา พร้อมกับ Wireless Charge ที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย พร้อมกับที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่ง สามารถเสียบสาย USB-C ได้ พร้อมกับคอนโซลกลางที่ตกแต่งแบบ piano black มีจอยควบคุมหน้าจอนะคะ เป็นจอย iDrive มาให้พร้อมกับปุ่ม shortcut ต่างๆ คันนี้จะได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 speed พร้อมกับปุ่ม push start แล้วก็ได้เป็นโหมดการขี่ 3 โหมดด้วยกันค่ะ ประกอบไปด้วยโหมด Eco Pro Comfort แล้วก็โหมด Sport พร้อมกับเบรกโฮมาให้ และที่สำคัญคันนี้มีไฟ Ambient Light ตกแต่งห้องโดยสารถึง 64 เฉดสี ด้านบนจะมีหลังคาซันรูฟมาให้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ถ้าลูกค้าร้อนลูกค้าสามารถปิดม่านกันแสงแดดได้ 100%เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวร้อนเลย ห้องโดยสารด้านหลังเรียกได้ว่ากว้างขวางมากๆเลย พื้นที่มีให้นั่งแบบสบายๆ แล้วก็มีแอร์ตรงคอนโซลแยกมาให้ด้วยไม่ต้องกลัวร้อน แล้วเขาก็มาพร้อมกับพนักวางแขน แล้วก็ที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่ง ด้านหลังก็นั่งสบาย พื้นที่ headroom ก็เหลือเยอะพอสมควรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตรง legroom ด้วยเช่นกัน สภาพโดยรวมของคันนี้หนูให้เทียบเท่ากับป้ายแดงได้เลย เพราะว่าไร้ตำหนิพร้อมใช้งานให้ 99%เลยค่ะสำหรับใครที่กำลังหาคันนี้อยู่ คันนี้มาไวไปไวอย่างแน่นอน เพราะว่าเขาได้ไมล์น้อย และประหยัดกว่าออกใหม่ป้ายแดงถึง 800,000 บาท คุ้มค่ามากๆเลยค่ะสำหรับใครที่จะไปออกป้ายแดง หรือว่ากำลังมองหารถคันนี้อยู่ เข้ามาดูรถคันนี้ก่อน พี่ไม่เสียใจอย่างแน่นอนค่ะ ท้ายรถค่ะมาพร้อมกับความสปอร์ตอย่างลงตัว พร้อมกับไฟท้ายที่เป็นตัว LED มีกล้องมองภาพขณะถอยจอดมาให้พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ คันนี้เขามาพร้อมกับระบบช่วยเข้าจอดช่องโดยอัตโนมัติก็มีมาให้ด้วยนะคะ ชุดแต่ง M Aerodynamic ทั้งกันชนหน้ากันชนหลัง ฝากระโปรงท้ายเปิดเข้ามาด้านในกว้างขวางมาก ๆ เลยค่ะ คุณลูกค้าสามารถจุสัมภาระได้เพียงพอตามที่ลูกค้าต้องการอย่างแน่นอน โครงสร้างด้านหลัง หัวน็อตทุกจุดไม่เคยขยับเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบทุกจุดระบบ safety ความปลอดภัยทุกอย่างคันนี้มีมาให้ครบและอุปกรณ์ช่วยเหลือ อุปกรณ์ความปลอดภัยทุกอย่างยังอยู่ครบเลยคันนี้ book key ก็ครบด้วยนะคะ ใหม่ๆแบบนี้ไมล์น้อยแบบนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมเครื่องยนต์กันต่อเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ Twin Power Turbo เครื่อง 2,000 ซีซี 192 แรงม้า และแรงบิดของเขาอยู่ที่ 280 นิวตันเมตรสำหรับลูกค้าที่สนใจเราขายเพียงแค่ 1,359,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนค่ะ เครื่องยนต์เดิมจากโรงงานหัวน็อตไม่มีขยับสติกเกอร์ฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยแงะใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ เรารับประกันเลยคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไม้ไม่แท้แน่นอนค่ะ คุณลูกค้าฟรีดาวน์0%ผ่อนอยู่ที่ 22,000 บาทเท่านั้นค่ะ ที่สำคัญคันนี้มี BSI บวก Warranty 5 ปี หมดวันที่ 29 เดือน 9 ปี 2027 เลยค่ะ เรียกได้ว่าซื้อไปขับใช้งานได้สบายใจหายห่วงอย่างแน่นอนค่ะ ที่สำคัญคันนี้ก็ผ่านการตรวจสอบจาก Inspection by One Two Car เป็นที่เรียบร้อยรองรับคุณภาพคันนี้อย่างแน่นอนค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 082-856-0000 หรือ @ADD9999 ถ้าอยากได้รถที่ถูกที่สุดในท้องตลาดต้อง Breyton Sure เท่านั้นนะคะสวัสดีค่ะ
โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ Breyton Sure รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลย Breyton Sure รับรู้คู่ทะเบียนสวยสมาคมรับรองให้คุณสบายใจชัวร์ Breyton Sure รถใส่พรีเมียมแน่นอน ซื้อกับเรามีแต่ความสุขเต็มหัวใจ